หน้า นอ อา ยอ นาย นายเอก นาย นอ นอ อี นี นอ อี นี นีโท นี่ นอ อะ นั้น นอ อะ หนัง
นออะงอหนัง
นอ
ออกเสียงให้ชัดแดน หนอ
อะ หนัง
ไม่ได้ลูก แล้ว
หนัง
แล้วไหนงองูลูกไม่สะกดทีอะ หนอ หนอ ว่าตาม หนอ
หนอ
อะ
อะ
งอ
งอ
หนัง
หนัง
เอาใหม่ค่ะ
หอ
หนอ
หนอ อะ หอ หนัง นอ อุ มอ หนุ่ม หนุ่ม
หนุ่มเอกหนุ่ม
หนุ่มเอกหนุ่ม
ออกเสียงให้ชัดหน่อยครับ
นอ